อ๋อค่ะ อาฮะอยู่ที่ร้านค่ะ ใช่เดินเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามาเลยนะคะค่ะ อาค่ะ หาไม่ยากค่ะ มาเลยมาเลยมาเลย โอเคแล้วเจอกันนะคะ ค่ะ Potato ค่ะ potato สวยๆ
คุณเคที่
อ๋อคุณทรายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หายากไหมคะ
หาไม่ยากเลยค่ะเฮียเสงยอดพิมาน815
ถูกต้อง พอดีว่าวันนี้เฮียเสงเขาไม่อยู่อ่ะ เคก็เลยได้มาเฝ้าแผงให้
อ๋อขายดีไหมคะ
อืม ขายดีมากเลยค่ะ ก็เลยได้นัดเจอกันที่นี่แหละ
อืม เออสบายมากสบายมาก
ว้าย
เห็นอะไรอ่ะ
ระวังหน่อยนะคะ เสียวหลังนิดนึงช่วงเนี้ย
โอ้ ดีนะมี PA
ค่ะ
แล้วช่วงนี้เป็นไงบ้างคะ
โอ๊ยช่วงเนี้ยน่ะเหรอคะ งานขายผักก็ยุ่งเนี่ย ที่นัดคุณทรายมาเจอวันนี้นะคะ ก็เพราะว่าเพื่อนบ้านของเคที่ต่างจังหวัดเนี่ยเขาต้องการทำประกันภัย ก็เลยให้คำปรึกษาเขา แต่ละคนเนี่ยก็ต้องการแตกต่างกันไปค่ะทั้งขายของทั้งคุยโทรศัพท์เวิ้นเวอเต็มไปหมดเลยอะ
อ๋อแล้วส่วนใหญ่เขาต้องการอะไรอะคะ
ส่วนใหญ่นั่นแหละค่ะก็จะเป็นประกันสุขภาพแบบราคาประหยัดนะคะถ้าเคลมออนไลน์ได้ยิ่งดีเลยค่ะประกันรถยนต์ไฟฟ้าก็มีถามเข้ามานะคะเคก็เลยคิดว่าจะปรึกษากูรูด้านประกันภัยดีกว่าค่ะ
อืมยินดีเลยค่ะคุณเคที่บอกเพื่อนบ้านไปเลยนะคะว่าเดี๋ยวนี้มีผลิตภัณฑ์ประกันภัยมากมายเลยนะคะที่ตอบโจทย์ความคุ้มครองอย่างเหมาะสมแล้วก็เข้าถึงได้ง่ายเยอะแยะเลยค่ะคุณเคที่เพราะว่าสำนักงานคปภน่ะได้ดำเนินสร้างความยั่งยืนให้ธุรกิจประกันภัยนะคะที่สะท้อนแนวคิดความยั่งยืนในการดำเนินธุรกิจ3มิติด้วยกันค่ะคุณเคที่
โอ้โห ดีจังเลยนะคะ โลกเปลี่ยนไปประกันภัยก็หมุนไปพร้อมๆกับบริบทของความเปลี่ยนแปลงเช่นกันนะคะสำนักงานคปภ.ได้ดำเนินการสร้างความยั่งยืนให้ธุรกิจประกันภัยด้วยการส่งเสริมให้มีการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืนใน 3 มิติ คือสิ่งแวดล้อม สังคม และธรรมาภิบาล หรือ ESG มาดูกันว่าประกันยุคใหม่สร้างความยั่งยืนได้อย่างไรบ้าง มิติด้านสิ่งแวดล้อม อาทิ มีผลิตภัณฑ์ประกันภัยที่ส่งเสริม หรือสนับสนุนด้านสิ่งแวดล้อม ใช้ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ และนวัตกรรมที่นำมาขับเคลื่อนและดำเนินงานประกันภัย เช่น เริ่มปรับการออกแบบกรมธรรม์ประกันภัย พรบ ในรูปแบบกระดาษที่มีแถบโฮโลแกรม มาเป็นรูปแบบกระดาษที่ไม่มีแถบโฮโลแกรม รวมไปถึงการเลือกรับกรมธรรม์ประกันภัย พรบ ในรูปแบบ e-policy ซึ่งสอดคล้องกับพฤติกรรมการใช้ชีวิตของประชาชนในปัจจุบัน ที่ซื้อประกันภัยในรูปแบบออนไลน์ และเลือกรับหลักฐานการทำประกันภัยในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์มากขึ้น มิติด้านสังคม มีผลิตภัณฑ์ประกันภัยที่มีส่วนช่วยสนับสนุนสังคม อาทิ กรมธรรม์ประกันอุบัติเหตุเพื่อคนพิการสำหรับรายย่อย หรือ Micro Insurance ซึ่งเป็นกรมธรรม์ประกันภัยอุบัติเหตุส่วนบุคคล ที่มีเบี้ยประกันภัยราคาถูก รับประกันภัยสำหรับผู้พิการใน 3 ประเภท และยังมีประกันภัยภาคการเกษตร เช่น โครงการประกันภัยพืชผล ภัยพิบัติทางธรรมชาติ เพื่อให้ครอบคลุมพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศ และได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ประกันภัยตามภูมิภาคหรือพื้นที่เฉพาะอีกด้วย รวมถึงยังมีกรมธรรม์แบบพิเศษตามเทศกาล เบี้ยประหยัดได้รับความคุ้มครองเหมาะสม เพื่อให้เข้าถึงกลุ่มคนได้ง่ายขึ้น ช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ประชาชน และยกระดับการเข้าถึงระบบประกันภัยอย่างทั่วถึงค่ะ มิติด้านธรรมาภิบาล สำนักงานคปภ.ขับเคลื่อนองค์กรด้วยหลักธรรมาภิบาล ซื่อสัตย์โปร่งใส รับผิดชอบต่อสังคม สามารถตรวจสอบได้ ผ่านระบบเทคโนโลยีสารสนเทศและนวัตกรรม ที่มีมาตรฐานของการรักษาความมั่นคงปลอดภัย ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อสนับสนุนให้ธุรกิจประกันภัย ปรับตัวเป็นดิจิทัล พร้อมทั้งการออกหลักเกณฑ์ให้บริษัทประกันภัย ปฏิบัติตามหลักธรรมาภิบาลที่ดีด้วยค่ะ อ๋อ ดีจังเลยค่ะ
ทั้งหมดนี้นะคะก็เพื่อยกระดับการเข้าถึงระบบการประกันภัยของคนไทย และระบบการประกันภัยนี้จะเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมไทยอีกด้วยค่ะ ว่าแต่เพื่อนบ้านคุณเคที่ที่ต้องทำประกันภัยเนี่ยมีอีกประมาณกี่คนคะเนี่ย
อ๋อ ก็ทั้งหมู่บ้านเลยอะค่ะ ยิ่งพอรู้ว่ามีประกันไม่แพงแบบเนี้ยแล้วอะน่าจะอยากทำกันมากขึ้นด้วยล่ะค่ะ
แล้วคุณเคที่ดูแลไหวเหรอคะ
เคที่เหรอคะ ไหวค่ะ เคที่เนี่ยมีทีมงานมืออาชีพค่ะ เพื่อผลประโยชน์ของหมู่บ้าน เพื่อความสุข เพื่อความเจริญ ขอให้ทุกคนได้เข้าถึงประกันเคเนี่ยทำได้ค่ะ เพื่อนบ้าน happy เคก็ happy ค่ะคุณสาย